สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ7บาปนะครับผมกับกาชานั่นเองเนาะ ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับผมสำหรับมาเอลนะครับผมก็เป็นเผ่านางฟ้านะครับขอโทษด้วยถ้าสะอึก <laughs> นะครับผมยังไม่หายสะอึกเลยทีนี้ก่อนที่เราจะไปเปิดเนี่ยเรามาดูที่อัตราตัวละครก่อนละกันนะครับนะแน่นอนนะครับว่าตู้นี้เนี่ยผมไม่ได้อยากได้มาเอลอะไรขนาดนั้น นะครับ นะ <laughs> เมื่อไหร่จะหายสะอึก ตัวที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่วาเลนตีฟ้าตัวนี้นะครับคือถ้าได้เนี่ยผมจะได้ลงกระลอกผ่านกับเขามั่งสักทีนะถือว่าเรามาเปิดหา ลืมชื่อแล้ววาฟ้านะครับเอาเอทลอซ่าเนี่ยถือว่าเป็นของแถมนะครับนะทีนี้สำหรับมือใหม่เนี่ย ก็มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วว่ามือใหม่เนี่ยข้ามได้เลยไหมจริงๆคือจะบอกว่าข้าม ไหมมันก็ จริงๆคือข้ามได้นะผมมองว่ามันข้ามได้นะครับเพราะว่ามือใหม่จริงๆตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องซีเรียสเรื่อง PVP มากนะครับนะ คือถ้าเกิดใครซีเรียส PVP เนี่ยไม่ข้ามก็ได้นะครับอันนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเนี่ยอาจจะข้ามไปก่อนก็ได้นะสำหรับคนที่จะข้ามเนี่ยก็ลองเช็คดูว่าตัวเองมีตัวละครอย่างทอหรือว่า เอ็ดคานอ UR หรือยังนะครับถ้ายังไม่มีก็เปิดก็ได้นะครับนะอันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนมาทันดัตเบดแล้วมีดัตเบดเนี่ย ตู้นี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่แนะนำนะเพราะว่ามันจะได้ใช้ใน PVP ยาวๆอยู่เหมือนกันนะครับคิดว่านะครับรอบที่แล้วเนี่ยเหมือนตั๋วจะทำงานได้ดีนะรอบนี้ก็หวังว่าตั๋วจะทำงานได้ดีนะครับผมไหนดูสิตั๋วเฮ้ย กับพริบตากระพริบตากระชากไวว่าไงไม่สะท้อนในเต็มสคริปต์ได้เลยมา เต็มหน้าใช้เพชรแล้วมาหวังว่าจะได้ก่อน300นะวาฟ้ามาเลยนะครับมาว่างยังไงมีหมูฮอกโอ้โหกิ่งไม้อีกแล้ว ผมว่า900อ่ะ ผมไม่น่าได้อะไรวันนี้น่าจะเกลือแบบสุดๆไปเลย มา <laughs> วันนี้เราจะเกลือกันให้สุด มาว่ายังไงรอบนี้กิ่งไม้อีกแล้วอะไรครับเนี่ย300นี่จะมีแต่กิ่งไม้ไม่ได้นะเพื่อนนะ ว่ายังไงสกิป อ๋อนี่ข้ามคัดจีนโอ้โหแล้วใครติ๊กไว้อะผมไม่ได้ อย่าติ๊กเองนะไม่เกมขอร้องนะ มารอบนี้ว่ายังไงกิ่งไม้ <laughs> skip เลย เนี่ยสำหรับใครจะเปิดอย่าลืม ดู cutscene ด้วยนะเผื่อใครอยากลุ้นนะใครไม่อยากลุ้นก็ติ๊กได้เลยนะครับนะมีไหมมีลุ้นไหมโอเคเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนจากกิ่งไม้เป็นดาบหักว่ายังไง มันต้องเกลือให้สุดๆไปเลยวาฟ้านี่จะได้เมื่อไหร่ก็โอน มารอบนี้หมูฮอกเอ้ยลอดเวนว่ายังไงลอดเวนด้วยถ้าเกิดเราปาชนะมันเนี่ยถ้าเกิดเราสะท้อนชนะเนี่ยเท่ากับว่า แต่ผมว่าไม่น่าชนะแหละมันโดนทุบขนาดนี้นะครับ มา Full counter อ่ะ ขอไม่ full counter ได้ไหมขอแบบว่าซัดหน้ามันไปเลยเออซัดหน้ามันได้ไหม เออ enchant ตกปุ๊บซัดหน้าโอ้โห full counter เอาตา ขอก่อน300แบบตัวกันก่อนนะไม่ตัวกันก่อนก็ได้ก่อน300นะเออ มาวาฟ้า ผมไม่ขออะไรมากนะครับนอกจากวาฟ้า มาไทซู ลูนฮิริยาเมาคิกไม่ค่อยไปอลิซาเบธนะครับไม่มีตัวไหนเกี่ยวข้องอะไรกับเจ็ดหายนะทั้งนั้น ฮิวโก้ ว่ายังไงตัวนี้ <laughs> นึกว่าถึงแล้วตัวต่อไปปะเออยังอีกอะ <laughs> ไซมอน ตัวเล็กๆเหมือนกันอ่ะต้องเป็นวาเลนติแล้วล่ะใช่ไหมวาเลนติ เฮ้ย เอามันไปย่อยทิ้งได้ไหมผมตันจนไม่รู้จะตันยังไงแล้ว โอ้โหออกให้มันดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะ มาว่าไงต่อเนื่องโอ้กิ่งไม้ต่อเนื่องมาก เออมาว่ายังไงสะท้อนไหมล่ะสะท้อนสะท้อนที่หน้า <laughs> เต็มหน้าเลยไหมล่ะมารอบนี้กิ่งไม้โอ้โห skip วันนี้แจกกิ่งเยอะนะเราอะเราแจกเยอะนะ เฮ้ย skip แดง skip แดงกิ่งไม้ <laughs> เป็นไรกับกิ่งไม้มากวะเนี่ย มา โอ้เครียด ขอวาฟ้าได้ไหมวาฟ้า พวกบันแสง ตันแล้ว <laughs> วาฟ้าวาฟ้าผมอยู่ไหน โอ้กิ่งไม้ โอ้กาชายแห่งความสิ้นหวังจริงๆเลย มา ดาบหักท้องฟ้ามืด กระชากดาบไวอย่างนี้สะท้อนไหมล่ะสะท้อน สะท้อนเต็มหน้า ถ้าเกิดไม่ออกเนี่ยขอตัวทองเยอะๆมั่งได้ไหม มารอบนี้ <laughs> อุ้ยกระพริบตา เอ้ยกระชากดาบไวกิ่งไม้รอบนี้มันจะเป็นกิ่งไม้เทพหรือเปล่าว่ายังไง มากิ่งไม้ปะล่ะ <laughs> skip เลย วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว ขอแค่วาเลนตีฟ้าตุดเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีพระอาทิตย์โหขอพระอาทิตย์หน่อยก็ไม่ได้ อย่างน้อยก็ยังได้สัก2ตัวนะ มาวาฟ้า จังหวะเนี้ยผมว่าดวงผมน่าจะหมดแล้วล่ะ reset ดวงนะครับ ครบรอบ5ปี reset ดวงเราไปเอาดวงของครบรอบ6ปีของเซิร์ฟJP ดีกว่าถ้างั้น แพ้ไหมล่ะเฮ้ยชนะอย่างนี้วาฟ้าแน่นอน ว่ายังไงวาฟ้าไหม ขอสัก2ตัว โอเคถือว่าโอเคอยู่ตัวที่2นะครับ มา เดฟอร์ส อยากขอวาฟ้าตัวหนึ่งได้ไหมวาฟ้า มันก็สีฟ้านะเพื่อนแต่เป็นเมอร์ลินฟ้า <laughs> ขอได้ไหมขอวาฟ้าเฮ้ยอาริโอนี่อีกละ ถึงยังวาฟ้าว่า โอเค ถ้าทางวันยียวน เหมือนกวนประสาทบอกว่าอย่าได้เลยนะวาฟ้าน่ะ มาว่าไงออกอีกปะล่ะเฮ้ย มันมาทรงดีนะ มันมาทรงดีอยู่ว่ายังไง <laughs> ทรงดี ทรงเหรียญทองเยอะๆนะ เอาอีกแล้วมาทรงนี้อีกแล้วเฮ้ยมาพระอาทิตย์ด้วยโอ้ โอเค นะครับ2ตัวแน่นอนนะถ้าเกิดจะดีมากขอสัก4ตัว นะแต่ในนั้นขอวาฟ้าสักตัวได้ไหม มานะครับแต่ตัว UR นี่ไม่หวังแล้วนะ ดวงขนาดนี้นี่ <laughs> มา ครูเอลซันน่ะตึงๆอ่ะ ว่ายังไง ครูเอลซัน ช้าจังอะป๋า ขอแบบว่าป่าแรงๆอ่ะอัดให้มันกระจุยสักแบบว่าแรงกว่านี้ ออกสัก30ตัว2ตัวก็โอเคอยู่นะครับตัวที่3กับตัวที่5ใกล้ๆกันนะครับ เจริโก้เพิ่งได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ใหม่ด้วยนะ มาเขาคนนั้นคือ โอเคล็อกซี่ตัวสุดท้ายนะครับหรือว่าล็อกซี่ผมตันแล้วว่าผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคนะมันก็ยังไม่ตันแหละถือว่าโอเคอยู่นะครับ มันขำมาละไทซูมันขำมาละ ว่ายังไงวาฟ้า วาฟ้ามันออกยากออกเย็นอะไรจังกิ่งไม้มาอีกแล้ว skip เลย ขอแค่วาฟ้าเองโอ้โหมาอีกละมาอีกละมาดาวตกเนี่ย มาเลยเพื่อน ขอแค่วาฟ้าออกอ่ะจะดีมาก เนี่ยเรา skip เลยแล้วกันเผื่อได้ เห็นหน้า ขอบคุณมาก อ่ะวาฟ้า กิ่งไม้ กิ่งไม้มันจะเยอะไปนะ ขอวาฟ้า ตกย้ำแล้วตกย้ำอีกว่ายังไงวาฟ้าไหมล่ะ มันจะสุดทางแล้วนะเพื่อนวาฟ้าอยู่ไหนเนี่ย ออกสีฟ้าเยอะอยู่นะแต่ตัวที่อยากได้ไม่ออกเลย มา ยิงมาเลย คอนโดโคโซอ่ะปาดหน้ามันไปดัดเอามาสัก3ตัว ว่ายังไงชนะดีมาก ได้สัก3ตัวนี่จะดีใจมาก มาให้กี่ตัวโอเค2ตัวนะครับถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเทียบกับช่วงแรก <laughs> นี่อยากได้วาฟ้าใจจะขาด จูโดขอวาฟ้าได้ไหมอ่ะ มาเลยวาฟ้า ฮะ นานี้ วาฟ้าผมไม่หน้าตาอย่างนี้ ผมควรจะดีใจใช่ไหมอ่ะ โอเคปล่อยมันไปแล้วกันนะไอตัวนั้นอ่ะ วาฟ้าละลูกเอ้ย เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดดีสีฟ้าเหมือนกันด้วย โอ้ยวาฟ้าลูกเอ้ย ขอวาฟ้าหน่อยวาฟ้า นะครับเราได้ตัวใหม่แล้วนะเรา ไม่ต้องดูแล้วนะครับเรา หาวาฟ้าอย่างเดียว โอ้โห เงียบกริบอ่ะเงียบกริบ ไหน900ไหม เอ้ยวาฟ้าเพราะว่าผมไม่เคยมีวาฟ้าดาวตกต้องเท่ากับตัวใหม่แล้วเพราะในตู้นี้ไม่มีซีเกิดขอวาฟ้าหน่อยได้ไหมครับ นะรอบที่แล้วมันมีดาวตกไหมผมจำไม่ได้ แล้วประเด็นคือตัวมันเงียบแบบเงียบไม่มีเสียงพูดเลย โอ้โห โอ้โหมีดาวตกอ่ะโอเคอย่างน้อยชนะนะครับ นี่ถ้าเป็นสีลุงนี่น่าจะขอสัก2ตัวได้ไหม โอเคตัวเดียวเราสคิปเลยมันไกล บัตร ตันยังเนี่ยจำไม่ได้แล้วด้วย วาฟ้าละลูกเอ้ย เหลือลูกแล้วนะ ลูก เพราะว่า อาจจะต้องรอนานหน่อยนะฝ่าเกมจะแจกวาฟ้าขอเลยได้ไหม นี่ถ้าได้วาฟ้านี่คือจะได้ เลิกเปิดคาชาอีกไหมอีกแล้ว จะไม่ให้กันหน่อยเหรอ วาฟ้า สคิปได้เลยนะครับนะ มาโลสุดท้ายแล้ว วาฟ้าเราอยู่ไหน ขอบคุณมาก อ่ะนะครับก็ถือว่าได้ตัวใหม่มาแล้วสำหรับนางฟ้าแห่งความสิ้นหวังมาเอลนะครับผม นะ สมแล้วที่ชื่อว่านางฟ้าแห่งความสิ้นหวังสิ้นหวังจริงตู้นี้นะครับ ใครยังไม่เปิดก็ขอให้เปิดได้มาเอลนะครับสำหรับคนที่จะเปิดวันนี้ ชวนอะไรกันนักหนาละเพื่อนเดี๋ยวใจเย็น ขอปิดคลิปก่อน นะ ก็สำหรับใครที่จะเปิดนะครับผมก็ขอให้ได้นะครับอย่างน้อยอันติ3เนาะเพราะว่าอันติ3เนี่ยมันจะได้ ความสามารถเพิ่มลดความสามารถด้านป้องกันตอนใช้อันตินะครับผมนะ ก็ใครยังไม่เปิดก็ขอให้ได้นะครับ หรือใครยังไม่มีวาฟ้าแบบผมก็ขอให้ได้วาฟ้านะครับผมนะ เอาดวงผมไปลงวาฟ้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องรอเกมแจก <laughs> ขอละนะ ครบรอบของเซิร์ฟ JP ตอนเดือน 6 แจกวาฟ้าให้ทีขอร้อง นะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ตีกระลอกไม่ผ่านสักทีนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เราลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคนจะเชิญภูลิงภูมาเยอะนะครับผมนะ ไม่เป็นอันได้พูดอะไรกัน นะครับผมอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมกับการ เปิดกาชาของมาเอลนะครับผมนะก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะเจอกันกับ PVP นะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงขอตัวไปปั้นก่อนสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชา แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ